ดาวิกาสเปคหมากไหมพี่ถามจากใจเลย
ตอบไม่ถูกว่ามันคือสเปคหรือเปล่าแต่ว่า สวย สเปคผมมีหลายหลายแบบไงมันสเปคบางทีก็ชอบแบบขาวหมวย บางทีก็ชอบแบบลูกครึ่ง บางทีก็ชอบแบบเอ่อสีแทนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่คนหรือฤดูทำไมเปลี่ยนไปเรื่อย
เอ่อผมคิดว่าผมเป็นคนค่อนข้างจะ friendly นะ แล้วก็เพื่อนค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
friendly กับเจ้าชู้เนี่ยมันต่างกันนะ
friendly
โอเคโอเคโอเค
ทุกคนคือเพื่อนทุกคนคืออ่าเพื่อนแล้วก็ไปไหนด้วยกันได้ ครับผม
ดูรู้สึกอึกอักนะเวลาจะพูดถึงเรื่องผู้หญิงเนี่ยถามแม่อ้อมแฟนคลับกับน้องน้องฝนนี่กันอยากให้เขามีแฟนไหม
อยากมีไหม
อ้าว
อ้าว
ต้องถามเจ้าตัว
ผมอยากมีแต่ผมหาไม่ได้ครับ
ตามนั้น
ใจจริง ๆ ผมอยากมีครับ อยากมีเป็นตัวเป็นตนแต่ว่า
แล้วทำไม
แต่ว่าเอ่อด้วยการที่เคยเคยบาดเจ็บมา เคย hurt มา
อ่าโอเค
อะไรเงี้ยเราก็เลยเออรู้สึกว่าเราเข็ดอะ
คุณแม่อ้อมเนี่ยชอบหมากมาก ชอบขนาดว่าเห็นรูปหมากที่ไหนเนี่ย ซื้อเก็บมาตลอด เจอที่ไหนซื้อหมด
จริงป่ะครับ
เอามาดูหน่อยสิคะ
อันนี้คือที่หมากถ่ายแบบอ่ะอันนี้
โอ้นี่ซื้อเป็นเล่มๆอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ ส่วนพวกนี้ คือที่มีข่าวลงข้างในนิดๆหน่อย
อ๋อ ก็ซื้อหมด
ผมอยากรู้ว่าคุณแม่มองผมว่าผมอะเป็นคนแบบไหนดีกว่า
ถึงได้มาชอบ
เออถึงได้มาชอบ
ไหน เป็นเด็กมีสัมมาคารวะ แล้วก็ตอนเจองานที่งานกอด
ครับ
เขาจะเป็นเด็กที่ คือไม่รู้จักกันมาก่อนอะก็สวัสดีครับ แล้วก็ยิ้ม แล้วก็พวกแฟนคลับอะค่ะ เรียกก็พี่มาก็หันมายิ้ม หันมาให้ถ่ายรูปตลอด
แล้วผลล่ะ
ชื่นชอบในผลงาน แล้วก็บางทีก็จะมีรูปกับครอบครัวคุณแม่ พี่สาวอะไรอย่างนี้ก็ดูแบบหนูเป็นคนรักครอบครัว
ก็อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป จะได้มีคนรักเยอะๆ จะได้มีผลงานต่อๆไปเรื่อย
คุณแม่มีของขวัญให้หมาก
เธอนี่
ๆหมวกจะมาให้
โอ้ยหมวกน่ารัก
ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตใส่เลยฮึบ
อืม
นี่ ขอบคุณครับ
อุ้ยน่ารัก
เขาวาดเอง
ที่ค่าหนังสือค่ะพี่หมากชอบ
โอ้ วาดเอง
วาดเองด้วย
ขอบคุณครับ
โอ้มาก
ขอบคุณครับ
นี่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 โอ้โห
วาดเป็นรูปหมากนะตอนใส่ชุด
character
ใส่ชุดต่างๆ
นี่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 
เออ
เฮ้ยชอบนี้สุด
วาดแล้ว
นี่แต่ชุดอะไรอ่ะ
ไอออนแมนค่ะ
ไอออนแมน
กินกันไปคุยกันไปอาหารค่ำมื้อนี้ของหนุ่มหมากเนี่ยมีความสุขจริง ๆ เลยนะครับ ได้นั่งกินข้าวกับคนที่รักหมากตั้งสองคนเนี่ยอืมก็เลยอิ่มทั้งท้อง อิ่มทั้งใจเอาละตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องแยกย้ายไปอาบน้ำแล้วล่ะครับ
เปิดไว้นะน่ะ
ของพี่มาร์คเชิญห้องนี้ครับ
เฮ้ยไฮโซอ่ะ
แล้วหนูอ่ะสามคน
สามคน
ครับ
ยังไงเดี๋ยว
สามคนเชิญทางนี้เลยครับ
ไม่ไม่
โอ้ยหัว
ห้องคนเดียวเนี่ยมันยังหรูขนาดนี้
อ่า
ใช่
สามคน
จะขนาดไหน
แล้วหมากปรินด้วยไง
แม่ไง
หมากปรินเก่งไหม
ไม่ไม่ธรรมดาเก่ง
เก่งไหม อ่าถือถือกระเป๋าเก่งถือกระเป๋า
ไอ้โก้ พี่แขกรับเชิญ
โอเค
เออน่ะ ให้น้องใช้นุ่ง
ไปไปพี่ไปเลย
ไปน้องตามไป
ผมขออนุญาตนะ
เฮ้ยทำไมไปลึกจังอ่ะ
เวทีต้องข้างบนนะ
ชั้นที่หนึ่งก็แล้วชั้นที่สองก็แล้วชั้นที่สามก็แล้วโอ้ยยังไม่ถึงสักทีโอ้โหและพอถึงชั้นที่อยู่ด้านล่างสุดของเรือดูที่หน้าพี่โกติสิครับโอ้ยเริ่มซีดแล้วล่ะครับในที่สุดความลับของเฮียโกก็แตกดังเพลาะเมื่อเจ้าตัวกลัวที่แคบ
เนี่ยเหรอ
ไม่เอาอ่ะหนูนอนหนูหนูนอนห้องกินข้าวอ่ะหนูนอนโซฟานอนกับพื้นได้เลยพี่นอนนี่นอนไม่ได้จริงๆพี่
นอนบนโต๊ะก็ได้นะ
เออหนูนอนแบบนอนบนโต๊ะนอนกับพื้นก็ได้อ่ะขอต่อรองกับทีมงานเลยอ่ะโอ้โหทีมมาทีแฟนคลับให้อยู่ห้องหรูเลยหนูนอนกับพื้นได้เลยแต่ขอห้องกินข้าว ประกาศแล้วนะวะ
เฮ้ยทหารไอ้โก้ไอ้โก้ทหาร
นี่หนูเครียดนะเนี่ยโดนจะดมมาหายใจไม่ออกพี่ลงข้างล่างอ่ะ
ร้องไห้ทำไมแล้ว จะร้องไห้ทำไมเนี่ย
มันไม่ได้ร้องไห้แต่ว่าไม่ไหวเนี่ย ขึ้นไป
เฮ้ย
อาบห้องบนหนูอาบไอ้ที่ฉีดตูดเขาได้พี่
ไปเดี๋ยวเขาไปเคลียร์เดี๋ยวเขาเคลียร์ให้เดี๋ยวลองดู
ฝั่งโบเด็ก จะร้องทำไมไม่ร้อง
ไปอาบห้องป้าก็ได้อะ
เฮ้ยบ่นไปก็เท่านั้นล่ะครับพี่โกใครจะไปช่วยพี่ได้ล่ะครับไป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 เลิกงองแงแล้วก็ไปอาบน้ำเถอะครับเดี๋ยวจะถึงเวลานอนของพี่ๆทหารเขาแล้วนะครับ
พี่ขอโทษนะพี่มาก่อนเนาะ
พี่มาเอง
หมาก็ไม่ได้ หมาก็ไม่ได้
อ้าว พี่โก้มาเอง
ไม่นะหมาไม่นะหมา
พี่อ่านด้วยดิ
ไม่ได้
แชมพูสระผมมีไหม นี่ปะอันนี้ยกแพ้กันเลยไหมมาได้ยังไงเดอร์อยู่
ไม่นอนนี่แล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้วโกติของเราก็ยังไม่ยอมแพ้ครับบ่นไม่เลิกราโอ้ยต่อรองจะขอนอนในห้องกินข้าวให้ได้เลยโอ้อะลองถามพี่ทหารเขาสิครับเขามาตามไปนอนแล้วนั่นน่ะ
น้ำก็สบายเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็คิดว่าสบายไหมท่านครับ ถ้าคิดว่าสบายผมว่าสบายกับท่านด้วยนะครับ
แล้วเป็นยัง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับห้องพักของคุณ พี่มาแล้วก็
ตอนนี้ฉันดีมากค่ะเป็นสัดส่วน
ครับผมแล้วก็ของ
ดีค่ะ
ดี
ครับ
ผมว่าถามโต๊ะดีกว่าอย่าถามคนอื่นเลยถามโต๊ะดีกว่า
ดีค่ะ
แล้วก็เป็นไงบ้างครับสำหรับขอบคุณมากครับ
ดีครับดีครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะเป็นการนอนและของทหารเรือเนี่ยเวลานอนก็จะมีเวลาของเขาคือเวลา ยี่สิบเอ็ด หรือสามทุ่มนะครับ
ครับเอาเหรอ
แต่ก่อนจะนอนเนี่ยก็คือจะมีแตรมีนกหวีดเป็นสัญญาณว่านี่แหละครับคือเวลานอนนะครับ
อ๋อ
อันนี้คือเสียงแตรครับเสียงแตรเตรียมตัวนอน
ให้นอนได้แล้ว
มีการเตรียมตัวด้วยค่ะ
นี่ครับ
โอ้
เสียง
ง่วงครับเปล่าแล้วง่วง
นะ
ฟังแล้วรู้สึกง่วงเลยครับเหมือนกล่อม
อยากนอนมากเลย
เข้าคุก
ครับก็จะมีประกาศว่านอนนอนหมดคนไฟที่ห้องนอนก็จะเปลี่ยนเป็นไฟสีแดง
ห้องเราสามคนโคตรโรแมนติกเลย เตียงเยอะๆห้องกว้างๆ
ไฟไฟสีแดง
โอ้โห คิดดูพอพลิกตัวไปพวก
แต่เดี๋ยวก่อนครับสำหรับ ระเบียบของกองทัพเรือนะครับจะไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอก ค้างแรมบนเรือครับต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อ่ะกฎก็คือกฎครับนอนไม่ได้เราก็ไม่นอนแต่ว่าอุตส่าห์อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนชุดนอนกันสักขนาดนี้แล้วเนี่ยจะทำยังไงดีครับค่ำนี้แก๊งซุปตาของเราจะต้องไปนอนที่ไหนดีเดี๋ยวช่วงหน้าไปลุ้นกันครับว่าแก๊งซุปตาจะต้องรอนแรมไปหาที่นอนที่ไหนกัน